วันนี้เข้ามาเยี่ยมชมน้ำตกไนแองการานะคะ เข้ามาก็ดู เริ่มต้นก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยว กันนะคะ เขาก็จะพาไปเที่ยว ตามที่ซื้อทัวร์ไว้ เขาจะพาไปดูทุกที่เลยนะคะ นี่มันต้นสายของน้ำตกไนแองการาค่ะ เอาความเย็นและความสดชื่นมาฝากทุกท่านนะคะ ก็ไม่มาเข้าซีนเหรอ นี่ค่ะ เจอหนุ่มคนหนึ่ง นี่น้องสาว น้ำตกไนแองการา น้องสาว ครับ นี่ค่ะ อ้าวแม่ป้าถ่ายก่อนนะนี่น้องสาว เดี๋ยวป้าถ่ายก่อน ยังไม่เสร็จ <laughs> นี่ป้าถ่ายตรงนี้ น้ำตกไนแองการา ค่ะ วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะพรุ่งนี้จะไปจริง วันนี้แค่นิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ